สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอ สมองกลบอร์ดKidbright ในเรื่องไม้เท้าอัจฉริยะ โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณรัตน์ พาทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัทนามารศรี
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวสุพิชญาเขียวเกษม
ต่อไปเราไปฟังเนื้อหาของโครงงานนี้กันได้เลยค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ ในปัจจุบันคนที่มีปัญหาทางสายตา มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งในการเดินทาง เช่น การเดินชนสิ่งกีดขวาง การเดินชนกำแพงเป็นต้นค่ะ พวกเราจึงค้นหาค้นคว้าการทำโครงงานไม้เท้าอัจฉริยะ เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ และอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ที่มีปัญหาทางสายตาค่ะ
และวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา สอง รู้จักการทำงานเป็นทีม สาม ให้รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ สมมติฐานของการศึกษานะคะ ช่วยลดอุบัติเหตุและระยะเวลาการเดินทางของผู้พิการทางสายตาค่ะ
อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง Ultrasonic Sensor สอง บอร์ด Kidbright สาม ไม้เท้า สี่ power bank ค่ะ
และนี่นะคะคือโค้ดการทำงานของไม้เท้าอัจฉริยะ โครงงานสมองกลบอร์ด Kidbright ของเราค่ะ
ว่าในมหาลัยมาดูที่มัน
การผลิตชิ้นงานนะคะ หนึ่ง ศึกษาการทำไม้เท้าอัจฉริยะ สอง แยกอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อง่ายต่อการประกอบชิ้นงาน สาม เขียนโปรแกรมคำสั่งเพื่อให้เซ็นเซอร์วัดระยะ สี่ ต่อบอร์ด Kidbright กับเซ็นเซอร์เข้าด้วยกัน ห้า ทดสอบคำสั่งว่าเป็นไปตามที่ต้องการหรือไม่ หก แก้ไขคำสั่งเพื่อให้เป็นไปตามที่ต้องการ เจ็ด ทดสอบคำสั่งอีกครั้ง แปด วัดตำแหน่งเซ็นเซอร์ที่จะติดบนไม้เท้า เก้า ติดเซ็นเซอร์และบอร์ด Kidbright ลงบนไม้เท้า สิบ ทดสอบโครงงานไม้เท้าอัจฉริยะค่ะ
สรุปผลของการทำโครงงานนะคะ จากการที่เราได้ทำโครงงานนี้ สามารถแจ้งเตือนได้ว่าโครงงานนี้เมื่อเจอสิ่งกีดขวางคิดแบบสมบูรณ์เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการหาค่าการแจ้งเตือนของเซ็นเซอร์ในระยะ สามสิบ เซนติเมตร ก็มีการแจ้งเตือนค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อนำทฤษฎีมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สอง เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุของผู้พิการทางสายตา สาม เพื่อรู้การทำงานของบอร์ด Kidbright ในการสั่ง Input และ Output ค่ะ สี่ นะคะนำเสนอโครงงานค่ะ และวิธีการทำงานของโครงงานเรานะคะ เมื่อเจอสิ่งกีดขวางในระยะ สามสิบ เซนติเมตร เครื่องเซ็นเซอร์ของเราจะดังค่ะ นี่ก็คือการทำงานของโครงงานไม้เท้าอัจฉริยะของเราค่ะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับโครงงานสมองกลบอร์ดKidbright เรื่องไม้เท้าอัจฉริยะ ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูทัศเทพโชคเดชและคุณครูจุฑารัตน์บางแสงค่ะ
และนายปัญญาพงบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนพิหารพิทยาคมค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงาน สมองกลบอร์ดKidbright ในเรื่องไม้เท้าอัจฉริยะไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ